พวกเรามีรัฐบาลชอบสร้างหนี้ก่อนโตงานการก็ไม่ค่อยทำและก็ชอบทำตัวคุยโว
เนี่ยเนี่ยเอาละเอาละ <laughs> เดี๋ยวโดนหิ้วแน่
<laughs> ระวังสนธิญาด้วย
สวัสดีครับ พบกับเรา Hroyrang นะครับผมวันนี้นะครับผมมันมีแฮชแท็กที่เราคิดว่ามันน่าสนใจใช่ไหมเราเลยอยากเอามาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟัง
ใช่
มันชื่อว่าแฮชแท็กสี่แยกปากหวาน
เออ
อ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับผมสี่แยกปากหวานเนี่ยนะมันคือคอนเสิร์ตที่เขาจัดกันใช่ไหมลุง
ถูกต้องเลย
โดยมีนักร้องสี่คนนะเกริ่นชื่อมาชื่อเล่นเลยลุง
ออฟว่านป๊อปโอ๊ต
อันแน่เป็นไง แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อพี่สนพี่สน
อ่าพี่สน
พี่สนนี่เขาก็อยากจะเป็นนักร้องจริงๆแล้วเขาจะขอให้เป็นห้าแยกด้วยได้ไหม
อ๋อ
สี่คนนี้ไม่ยอมพี่สนแค้น ก็เลย
<laughs> นั่นเลย
เออ ไปปอทเลย
เรื่องเรื่องราวเรื่องเรื่องราววุ่นๆชลมุนจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับผมเราต้องมาทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกับตัวละครทั้งหมดก่อน
เออ
เริ่มต้นด้วยสี่นักร้องก่อนนะ
กับอีกหนึ่งนักร้องรวมเป็นห้านักร้อง
เอออ่ะห้าเลยใช่ไหม
ห้า
โอเคไม่ยืนยัน
เออ
คนแรกเลยนะครับผมคุณอ๊อฟปองศักดิ์นะครับผมนะใครๆก็รู้ใช่ไหมครับว่าคุณอ๊อฟปองศักดิ์เนี่ยนะฮะเป็นนักร้อง
เออ ใช่โด่งดังมาก
อ่าตอนนั้นนะรู้สึกว่ามีเพลงดังมากนะเพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
โอ้โหฟังแล้ว
เพลงมันเศร้ามากเลยตอนนั้นน่ะ
อือหือ
แต่ว่าแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับผมเขาก็ได้อ่าเขาเรียกอะไรเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา
เออใช่
แล้วก็มีเพลงหรืออะไรต่างๆที่เขาออกมานี่นะคือ
โอ้หลายอย่างเป็นเพลงเป็นนักร้องเป็นพิธีกรนักแสดงโอ้ตอนนี้หลายอย่างเลยเขาเป็นอิสระ
ตอนนี้หลายอย่างแล้วนะ อิสระเลย
อืม
อ่าไม่มีค่ายเนาะ
ไม่มีค่ายแล้ว
โอเคครับผมนะฮะต่อมานะผมคุณว่านธนกิจนะฮะ เราจะเห็นได้เลยนะผมเขาเป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์พิธีกรนักแสดงโอ้ทำหลากหลายอย่างมากเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจำภาพนี้ได้คือภาพตอนที่เขานั่งอยู่ในโค้ด The Voice
อ๋อ
ที่คอยตบปุ๊บ
เฮ้ยแต่เขาเขาเริ่มเป็นที่รู้จักเข้าอยู่สู่ไอ้พวก วงการนี่เข้ามาจากไอ้โทอะคาเดมี่นี่
ใช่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 
เออ อ่า
อ่ะต่อมาเลยนะคนนี้นะผมชอบมากเลยผมชอบฟัง
เฮ้ยเฮ้ยกูก็ชอบใครๆก็ชอบ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมพูดก่อนสิลุงเออผมผมพูดก่อนผมชอบฟังเพลงของเขานะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
เออ เออ
อ่าอ่าป๊อปปองกูลอ่ะลุงชอบอันไหน
อ๋อ เออชอบประโยคเด็ดของเขาไงโลกสองใบ
เพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้
ดูลุงจะมีปมกับเรื่องอันนี้
เฮ้ย
แต่ว่ามันช่วงหนึ่งไงนะ
มันน่ารักดี
ช่วงหนึ่งนะคือแบบเต็มไปด้วยโลกสองใบคือทุกอย่างนะแต่ว่าเขาก็ยัง อ่ะเขาเรียกว่าประคับประคองตัวเองให้มาอยู่ถึงจุดนี้จนถึงปัจจุบันนี้ได้
ประคับประคอง เออ เออ เขาเรียกว่าบริหารสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดี
โอเคสุดยอดเลย
เออ ใช่ไหมจากที่แบบมันดูเป็นวิกฤตพอคำว่าโลกสองใบมันน่ารักเลย
เออ ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ผมบอกเลยนะครับว่าคุณนักร้องเพลงป๊อปนะผมบอกก่อน
เออก็เขาชื่อป๊อปไง
มีช่อง YouTube ด้วยนะแต่ละคนเนี่ยนะมีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวนี้พวกนักร้องนักแสดงเขามีกันหมด
อ่า
เออดีนะเรายังเหลือที่ไว้หน่อยนึง
<laughs> โอเคครับผมต่อมานะครับผมคือโอปามด
โอ๊ตปราโมทย์
เออนึกว่าจะไม่มีคนเล่นซะแล้ว
ว่า
ยังเมื่อกี้ออกเสียงผิดด้วยนะ
เออผิดแต่กูถูกได้
โอเคครับผมนะใครๆก็รู้จักเขาใช่ไหมคุณโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นรายการ The Driver หรือจีบหนูหน่อยมีอีกหลายรายการนะที่ผมไม่ได้ติดตามเขานะแต่เขาก็ยังทำนะ
เออ เออเขาเขาแบบเป็นคนที่แบบอ่าดูอารมณ์สดใสร่าเริงสนุกสนานมาก
ตลกเฮฮา
เออ
ถึงไหนถึงกันด้วยนะในในในประเด็นคำพูดเออ
ในถึงกันด้วย แต่เขาเข้าวงการนี่มาจากที่คนไปรู้จักเขาอยู่ที่ออสเตรเลียนะเป็นนักร้องอยู่ในร้านอาหาร
จริงปะเนี่ยอำปะเนี่ย
จริงเฮ้ยข้อมูลเขาบอกมา
<laughs> เดี๋ยว
กูกูไปหาข้อมูลมาแล้ว
โอเคถ้าผิดก็คือโทษมันเลยใช่ไหมข้อมูลเนี่ย
โทษข้อมูล
โอเค
ไม่ใช่กู
ต่อเลยดูต่อเลย
เอ้ยแล้วเขาได้แชมป์ในนี้ด้วยนะเว้ย
แชร์อะไร
University Academy Contest เป็นไงกูตั้งใจอ่านนะเว้ย
กี่ฝึกมากี่วันเนี่ย
<laughs> สองวันคือ
โอเค
อยู่ที่ความตั้งใจอ่ะ
หรือความตั้งใจนะ
อ่านเก่งไม่เก่งไม่เป็นไรขอให้ตั้งใจไว้ก่อน
ขอบคุณครับอ่าก็เลยได้อัดเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่
จากไอ้กับอาจารย์ที่มหาลัยแล้วก็ถัดมาก็คือได้มาอัดเพลงกับค่ายเพลง
อ่าค่ายเพลงยักษ์ใหญ่
โอเคครับผมนะ สี่คนที่เป็นนักร้องสี่แยกปากหวานก็
อ่าและอีกคนนี้นักร้องในดวงใจของลุง
อ่านะเขาเรียกว่าดารารับเชิญบ้างหรือศิลปินรับเชิญ
ศิลปินรับเชิญ
โอเคลุง
ไม่ได้รับเชิญ
ก็อยากอยากมา
อยากอยากจะมาร่วม
ชื่อ
อ่ามาร่วมวงกับเขาเนี่ยสี่แยกปากหวานเป็นกรณีพิเศษนะบางคนไปชมแบบบัตรธรรมดาไม่ได้ต้องบัตร วี ไอ พี
โอเคลุงเข้าเรื่องเลยเออ
เออเขาชื่อสนธิญาณสวัสดีอ่ะ
อีกทีหนึ่ง
สนธิญาณสวัสดีอันนี้เป็นนักร้องอ่ะมีเกียรติเอ่อเกียรติยศการันตีเลยนะเขาได้ อ่า <laughs> เวทีที่หนึ่งนะได้ไอ้นี่มาแล้วแผ่นเป็นนี่เลย
แผ่นอะไรอะ
เออปีหกสี่อ่ะไปฟ้องไอ้มิลิแล้วก็ดารายี่สิบคน ไปร้องไปร้อง
โอเคครับ
เรียบร้อยจนแฮชแท็ก save save มิลิอ่ะจำได้ป่ะ
อ๋อไอ้คนคนนี้เหรอ
ฝีมือเขานี่แหละ
ดีมากครับ
เออ
โอเคโอเคจะไปไงตรงไหนต่อ
เขาเป็นอดีตกรรมาธิการไอ้ของกฎหมายแล้วก็เป็นไอ้พรรคพลังประชารัฐ
อืม
อืมเขาก็เลยทำงานให้กับฝ่ายรัฐบาล
ก็รู้กันอยู่
ใช่
อ่าอันนี้นะครับผมนี่แสดงว่าเขาเป็นนักร้องที่มีสัมผัสสำนวนที่ดีมาก
เออ ใช่แต่เคยร้องเพี้ยนทีหนึ่ง
เหรอ
เออร้องเพี้ยนไปโดนไอ้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโดนไปหกเดือนเลยใช่ไหม
โดนไปหกเดือน
โอเคแต่เขารับสารภาพเหลือสามเดือน
<laughs> รับสารภาพสามเดือน
รู้กันรู้กัน
แสดงว่าแบบร้องเพี้ยนไงเสียงเพี้ยน
โอเคครับผมฮะเรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมเนื้อเรื่องนี้นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับผมมันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนสองห้าหกห้า
อืม
หรือก็คือหลังจากที่คอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานได้จัดกันไปแล้ว
อืม อ๋
ถูกไหม
ถูก
เออโดยนายสนธิญา สวัสดี
สนธิญาณสวัสดี
อ่าเขาได้ไปทำการร้องนะครับผมที่ไหนอะลุง
ร้องที่ปอทไง
ปอทนะ
เออไอ กองปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
โอ้โห นี่สั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่านะก็ปอทสั้นแล้วหรือว่าปอต
โอเค ป๊อต ดูโอเคครับผมนะคือมันเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนพรบคอมไหม
อืม ใช่
อ่ามาตราที่หนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งห้า
นั่นแหละ
นะ ก็เลย มีการแจ้งว่าเนี่ยสี่คนนี้นะ
ได้ร่วมกันทำคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานตอน
เออ อืม
อะไรวะ
Will survive สู้ตายเราต้องรอด
อ๋อสู้ตายเราต้องรอดขอให้ขอให้รอดคดีนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ โดยค่าเข้าเนี่ยนะใบละ สี่พัน บาทนะ
เออบัตรละสี่พัน
คอนเสิร์ตเนี่ยจัดวันที่สิบเจ็ดกันยาแสดงว่าเป็นอย่างที่คิดกันจริงๆด้วย
อ่า
อ่าโดยนักร้องทั้งสี่ท่านได้แต่งเพลงเพลงพิเศษ
สองเพลง
สองเพลงนะในการแสดงสดวันนั้นต้องย้ำว่าเป็นการแสดงสดวันนั้นนะครับผม
เออ เออ
และ และยังไงรู้ไหมมีคนที่เขาเข้าไปดูคอนเสิร์ตอ่ะ
เขาก็ถ่ายคลิปถ่ายรูป
เขาก็ถ่ายคลิปเพราะว่าเขาไปดูไงค่าบัตรมัน สี่พัน ไงเขาก็อยากถ่ายไว้เป็นที่ระทึก
อ่า อ่าเสร็จแล้วก็ก็ไปอัพลง TikTok ลง Facebook ลง YouTube
ใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่า
มันก็เลยเผยแพร่แพร่หลายไปเลย
ทัวร์เลย
เออแล้วเขาก็แจ้งแจ้งไว้ในนั้นด้วยว่ามันเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ร้อยยี่สิบล้านรายชื่อ
โห
โอ้โหแบบเอาหมดเลย
เอาเอาให้เต็มที่
เออเขาคงไม่ได้ดูหมดทุกคนหรอกว่า
ใช่ไหมเราเรายังไม่รู้เลยนะเนี่ย
เออ เออ
<laughs> ถ้ามันไม่ทำข่าวนะ
เออ
โอเคโอเค รายละเอียดของเพลงเนี่ยแต่งขึ้นมาเป็นพิเศษนะ
อ่า
มีข้อความแซะ
อ่าแซะแหละแบบตื้นมั่งลึกมั่งหนามั่งเออแต่ว่าไปรู้สึกที่ไม่ดีต่อรัฐบาลและก็ผู้บริหารประเทศเฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้นะที่ไหนมันก็มีว่ะ
เออ อืม ใช่ไหม
เออก็บริหารประเทศมันก็ต้องมีแบบคนพอใจไม่พอใจเขาก็บ่นกันเป็นคนบ
ปุกติ
คคลสาธารณะ มันต้องพูดถึงได้
ตอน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 คุณชัชชาตินะบอกว่าเป็นการวิจารณ์
เออ
<laughs> แต่ตอนแต่ตอน
พอ ตอนนี้ไม่ได้เออแบบเนี้ยอื้อหือแกเนี่ยหาว่าเขาพูดไม่จริงหาว่านำความเท็จหาว่าบิดเบือน
หาไหลหาแล้วเหรอหาแล้ว
โอ้สร้างความวุ่นวายนักร้องมันวุ่นวายตรงไหนวะเออไม่ใช่เตะฟุตบอลนะเว้ย
ฮะทำไมดูทำไมเตะฟุตบอลมันยังไง
ก็มีลูกฟุตบอลอยู่ลูกเดียวไปวิ่งแย่งกันนะวุ่นวายไหมอันนั้นน่ะสมควร
ตบมือให้กับลุงหน่อยครับ
อ่า เออคุณสนธิญาณเขาก็ได้ระบายความในใจไปเก้าข้อให้กับปอทฟังปอทหรือปอต
เออ
อืม
เดี๋ยวก็โดนหิ้วหรอกลุง
เออ <laughs> นั่นแหละเก้าข้ออ่ะ
ประ
เริ่มเลย
ประเทศของเรากำลังจะพังแต่ลูกค้าการแสดงที่เขามาดูนักร้องสี่ท่านเนี้ยบัตรเต็มมีผู้เข้าชมเต็มและบัตรราคาสูงสุดคือบัตร สี่พัน บาท
โอ้โหแสดงว่าประเทศรุ่งเรืองความหมายของคุณสนธิญาณ
โยงเก่งจริง
เออ อ้าวข้อสอง
พวกนี้รวยเป็นที่สนใจในยุคประยุกต์
หมายถึงว่าพวกเนี้ยรวยแล้วก็ได้เป็นที่สนใจของสังคมร่ำรวยจากยุคประยุทธ์
ประยุทธ์
เออยุคนี้เออแบบนี้
เออ เข้าใจคิดนะ
เออก็แสดงว่าอันนี้อีกแล้วอีกข้อหนึ่งเออเออแล้วก็ข้อสาม
อืม รัฐบาลรัฐบาล เผด็จการทั้งทั้งที่ปัจจุบันประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
เห็นไหมเขาก็บอกว่าให้ความไม่จริงมาอีกแล้ว เขาไปได้หมดเลยนะเนี่ยเขาเก่งมากเลยแล้วก็ข้อสี่บอกสร้างหนี้ก้อนโตฮะ เพลงอะไรก็ไม่ได้มันอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ไม่ไม่คืออย่างนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่สมควรพูดไงฮะเพราะว่าเขาไม่ใช่สัญชาติไง
เออ เออแล้วถ้าเป็นชัชชาติยังไงก็ได้ใช่ไหม
เออผมก็งงอย่างนี้แหละ
เออ เป็นการวิจารณ์โดยสุจริตถ้าเป็นชัชชาติ
ใช่ไหม
เออแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับเออพวกลุงลุงอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออสะกิดสะกิด
เอ้ย
ไม่ได้เลยเอ้าข้อห้าล่ะ
งานไม่ทำหมายถึงรัฐบาลไม่ทำงาน
โอ้โหถ้าหากไม่ทำงานเนี่ยแล้วพวกคุณจะมีมาร้องเพลงแล้วก็มีคนมาดูบัตรเต็มอย่างนี้เลยไงเอาเศรษฐกิจดีแสดงว่าทำงานดีเข้าตาทุกเป้า
โอ้โห จี ดี พี เนี่ยตอนนี้มันเท่าไหร่ อยากรู้จริงๆเลยว่าเขาทำกันบ้านไหม
เออ เออ เงินเงินเงินฟุ้งเงินเฟ้อก็โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว คนจนน่ะที่บอกว่ามันหมดจากประเทศอ่ะเออ
หมด
เริ่มใกล้จริงๆแล้วแหละแต่มันไม่ใช่ในความหมายที่คุณคิดเลย
เออแล้วข้อหกก็บอกว่านาฬิกายังไม่คืนอีกเนี่ยแขวะอีกแขวะท่านผู้นำอีกก็ไม่ได้อีกแซะท่านผู้นำก็ไม่ได้อีก
แซะแซะไม่ได้ ผู้นำไม่ตื่น
เออ ผู้นำไม่ตื่นเอ้ยผู้นำก็นอนแล้วก็ไม่ตื่นก็ไม่ได้อีก
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ เวลาแปดปีไม่มีความหมาย
ไม่รู้
ก็ไม่ได้อีก
ไม่รู้ไม่รู้
ชอบแจกเงินเหมือนเหมือนกูเป็นขอทาน
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ได้อีก
ไม่รู้
อ่าอันนี้เก้าข้อเขาก็แจ้งไป
ฮะเก้าข้อเลยเหรอไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ เก้าข้อ นักร้องสี่ปากหวานนั่นหัวโตแน่ๆคือหัวเราะหัวโต
ขนาดนั้นเลยลุง หัว
นี่
อ่าคือจากที่เราเห็นมาทั้งหมดเนี่ยนะก็เห็นความเชื่อมโยง
เออ
การการโยงแกดแพดในในบ้านเราเนี่ยมันก็จะประมาณนี้
เขาชักเหตุมาหาผลได้เก่งมาก
โอเคครับผมนะมีการนำการแสดงเหล่านี้มาลงใน TikTok ก็อย่างที่รู้กันนะพอคนที่เข้าไปดูอ่ะก็เอามาถ่ายลงกัน
อืมอืมเออ
ก็สืบเนื่องจากการที่มีคนเอามาลงใช่ไหมคราวนี้มันไม่ได้ลงธรรมดาไงแบบว่าไม่ลงแบบเป็นคลิปคอนเสิร์ตธรรมดามันมีข้อความที่ไประบุด้วย
อ่า อืม
แบบมุมมองแบบการทำงานของรัฐบาลเป็นแบบนี้
เออ
ทำอย่างนู้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
เออ
อยู่แล้วก็มีคลิปเพลงด้วยไงเออมันก็เลยทำให้แบบว่าบิดเบือน
เออ เอาบิดทั้งนั้น
เออด้วยความสนุกสนาน
โอ้โหไม่ได้ <laughs> จะให้กูเป็นหุ่นยนต์ไงวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
แล้วก็ทำให้แบบผู้ผู้นำเนี่ยเสื่อมเสีย
เออแล้วเขาก็บอกว่าไปหาเพลงแบบอื่นสนุกสนานแบบอื่นจะดีกว่าอะไรเงี้ยมาทำอย่างนี้ ทำให้เสื่อมเสียผู้นำเสื่อมเสียใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออไม่ได้อีกโอ้ยอะไรของมึง
แล้วก็เขาก็มีการพูดด้วยนะว่าจะรับผิดชอบอะไรไปมากกว่าการขอโทษเหรอ
อ่าเขาจะบอกว่าถ้าเกิดความ
รู้เท่าไม่ถึงการ
อ่าจะหาว่านักร้องนี่เดี๋ยวอย่างเก่งก็มาบอกว่าขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่ง <laughs> คุณสนธิญานี่สุดยอดจริงๆเออ
พยายามนะพยายามนะแล้วต้องบอกเลยนะว่ามีนักร้องเนี่ยในกลุ่มเนี่ยสี่คนเนี่ยมีการนำโพสต์ไปลงใน
อ่า
Facebook ส่วนตัว
อ่าครับใช่ใช่
แซะแซะ
คือ
ตื้นนึกถึงบานเราด้วย
เขาดักทางไว้เลยไงว่าประชาชนเอาไปลงก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็อ้างว่าพวกนักร้องเนี่ยก็เอาไปลงด้วยเออ
อืม แน่
นั่นแหละเขาก็กะจะให้แต่แต่จริงๆนะเขาว่ารู้อยู่แก่ใจว่าคดีแบบเนี้ย
โดนทั้งขึ้นทั้งร่อง ทำไมลุง
มันมันไม่เป็นสาระแต่เขาเหมือนเขาต้องการจะ
อ๋อบริหารลิ้น
อืม อ่าบริหารลิ้นโอเค
เบื้องต้นนะครับผมอย่างที่เรารู้ๆกันคุณสนธิยาใช่ไหม
อืมอืม
อ่าได้ ยื่นคำร้องให้ตรวจสอบ
นักร้องทั้งสี่คนนั่นแหละ
ประเด็น นักร้องทั้งสี่คนกับประเด็นทั้งเก้าประเด็นที่เราได้พูดไปเมื่อกี้
อ่า อ่าเออ
นะว่าจริงเท็จประการใดจะจริงไหมจริงหรือเปล่า อะไรอย่างนี้แหละจ้ะ
เออ
อ่าแล้วก็เบื้องต้นก็รับเรื่องรับเรื่องไว้เสนอผู้บังคับบัญชาต่อไป
อ่าทางปอทเขาก็รับเรื่องไปแล้วก็ไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งอ่า
อืม
ซึ่งก็ ดูแล้วมันมันเรื่อง
<laughs> ยังต้องรับด้วยเหรอ
เออ
อืมอืม
ตรงนี้แหละมันก็เลยเป็นประเด็นไงอ่า คุณณัฐกรนามเมือง หรือว่าคุณถาเนี่ยเป็นนักกฎหมายจากทีมกฎหมายไอรออ่าได้ทวิตถึงประเด็นนี้ว่าหัวจะปวดมีการแจ้งเอาผิดพรบคอมแต่ศิลปินดังกล่าวไม่ได้เป็นคนนำเข้าสู่ระบบคอม
อืม อือฮึ
อ่าแล้วจะเป็นผู้ต้องหาได้ยังไง
ใช่ไหมล่ะ
เออ
เพราะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคือ
นะ คนดูเขาทำกันเอง
ถูกต้อง
เออและอีกอย่างหนึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยใช้กับการปลอมแปลงเว็บไซต์ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ใช้กับข้อมูลที่ว่าปลอมหรือว่าข่าวหมิ่นประมาทเท่ากับว่าอันนี้ก็ผิด เออ
ผิดจุดประสงค์ของมัน
จุดอ่าใช่ไปแจ้งฟ้องผิดประสงค์แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจของเนื้อเรื่องนี้เลยก็คือ
คือ
อยากให้มีฐาน ความผิดบิดเบือนกฎหมาย
อ๋อ
อ่าเพื่อจะได้เอาผิดกับคนที่แจ้งแล้วก็ไอ้คนที่รับเรื่องด้วย
อืม
เออจะได้ไม่กล้าทำคดีแบบนี้อีก
คือให้มันมีว่าเนี่ย รูปแบบคดีเป็นแบบนี้แล้วรับไปทำมั่วๆไม่ได้
มัน ใช่ใช่นั่นแหละ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยหรือติชมโดยสุจริตหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ
อือหือ
ไม่ควรถูกคุกคามโดยกระบวนการยุติธรรม อันนี้คือสำคัญที่สุดเพราะว่าคนจะวิจารณ์แบบสุจริตใช่ไหมเป็นบุคคลสาธารณะผู้บริหารประเทศมันก็สามารถวิจารณ์แบบไม่ได้เป็นกล่าวโทษร้ายแรงอะไรเลยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
วิจารณ์ตามเนื้อ เนื้องานของการบริหารมันก็ต้องมีเออของแพงก็ต้องบอกของแพงจะบอกของแพงให้ยิ้มสบายใจอย่างนี้ได้ไงวะ
ดูสิอยู่เนี่ยเพื่อความสงบนะ จี ดี พี เราโตเอาโตเอา
เออเงินเฟ้อก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยยิ้มอย่างเดียว
ขอให้ประชาชนพี่น้องประชาชนอดทนอดทน
<laughs> จะกลายเป็นหุ่นยนต์แล้ว
เดี๋ยวเขาก็มาแล้วนี่
โอเค
โอเคครับผมนะลุงมีจะเติมอีกไหม
อ๋ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์และกดกด subscribe เยอะๆเนี่ยสิ่งที่จะเสริมทุกคลิปเลย
โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะหวังว่า
ครับผม
คุณผู้ชมคงจะได้รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรากันมั่งเออ
<laughs>
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะมันจบแล้วนะ
อ่า
แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ